ปากตลาดมาแล้วนะฮะ
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นไอติมเป็นเค้กป้า เดี๋ยวเราจะพูดถึงในช่วงต่อไป เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก่อน
อ๋อ น่ากิน
แป๊บแป๊บหนึ่งเช้าๆแบบนี้ก็หิวนะฮะอ่ะปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชม พูดคุยกับเราได้พิมพ์ P ตัวใหญ่เป็นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามเราร่วมพูดคุยกันผ่านทางหน้าจอทีวีนะฮะอ่ะมาช่วงนี้มีเรื่องราวการเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบไปกดเงินตามตู้
สองสี่ศูนย์สามสามสาม ใช่
เอ ที เอ็ม มีปัญหา
แล้วเธอไม่ชอบเหรอ
ทุกคนชอบ แสดงว่าเรายังมีเครดิตอยู่แสดงว่าเรายังมีเงินอยู่ตู้อยู่นะฮะ
อ๋อ คือมันมีแก๊งต่างชาติเยอะเดี๋ยวนี้
ใช่
มันจะมีเครื่อง skimmer หลายคนก็เงินหายไปเยอะแล้วแถวสีลมแถวในเมืองตอนนี้เนี่ยระบาดมากๆ
ถูกต้อง ครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะฮะที่พัทยานะฮะตำรวจเมืองพัทยาเนี่ยเขาก็ไปจับสองหนุ่มชาวรัสเซียอายุแค่
พัทยา
ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
เออ
ก็พร้อมกับของกลางเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม มีแถบแม่เหล็กด้านข้าง
อืม
สองร้อยสอง ใบ แล้วก็เครื่องคัดลอกข้อมูลนะฮะอีกหนึ่งเครื่องโน้ตบุ๊กเงินสดอีก
ว้าย
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไปสอบสวนว่าไอ้สองคนนี้มันเดินทางเข้ามาเมืองไทยเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์
มีหน้ามันไหมเนี่ย
แล้ววันที่ สิบ กุมภาพันธ์สองคนนี้ก็ไปตะเวนกดเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้ง
โอ้ย
แล้วบางบัตรได้เงินบางบัตรก็ไม่ได้เงินนะฮะรวมเงินที่ได้มาทั้งสิ้นแสนกว่าบาท
คือไอ้เครื่อง skimmer นี่นะเค้กมันเดือดใช้โน้ตบุ๊กตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่
มันไปยืนใกล้ๆตู้ เอ ที เอ็ม นะแป๊บเดียวมันเอาข้อมูลเธอไปหมดเลยนะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังไอ้พวกฝรั่งพวกนี้นะอย่าคิดว่ามันหน้าตาดีมันจะไม่เลวนะ
<laughs>
นี่คนไทยเนี่ยมันชอบเห่อฝรั่งอ่ะ
ใช่ เห็นหน้าตาดีโอ้เอาเป็นสามีก่อน
โอ้โห แล้วมันมายืนด้อมๆมองๆเสลอเสลออยู่แถวตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยคุณอย่าไปกดแล้วคุณเดินหนีไปที่อื่นเลย
หรือถ้าเกิดเรากำลังกดเงินอยู่แล้วมันมายืนส่งยิ้มให้อย่าคิดว่ามันหลงรักเราอย่าเป็นยุยกีอย่ามโนแจ่มนะฮะ
เออ เออ
มันกำลังจะเป็นมิจฉาชีพอีพวกนีู้
ถ กแล้วมันก็มาหากินทำง่ายๆอย่างเงี้ยในเมืองไทย
นะฮะ ใช่เงินที่เขากดได้ขโมยจากพวกเราไปได้นะบางส่วนจะส่งกลับไปที่ประเทศรัสเซีย
ใช่
โดยวิธีการของพวกนี้คือ ผู้ต้องหาจะติดตั้งเครื่อง skimmer คัดลอกข้อมูลแล้วก็กล้องเพื่อดูรหัสผ่านที่ตู้ เอ ที เอ็มนะฮะแล้วทำการคัดลอกข้อมูลลงบัตรจากนั้นก็จะนำมาใช้ที่เมืองไทยก็ตะเวนกดไปที่เมืองนู้นบ้างจังหวัดนี้บ้างเชียงใหม่ก็มีพัทยาที่ชลบุรีก็มีนะฮะบางทีเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเงินเรามีอยู่หนึ่งหมื่น
อืม ใช่ อ่า
วันนี้จะไปกดมาทำไมเหลือห้าพันอย่างนี้แต่จริงมันไม่เหลือเรามาเอาไปหมดเลย
เออ ถูกต้อง
อืม
นะคะเดี๋ยวเราจะมาเตือนกันอย่างนี้บ่อยๆนะคะทุกคนก็จะได้ระวังเงินเงินยิ่งหายากอยู่ยังต้องมาโดนอิมิจฉาชีพมันทำแบบนี้อีก
ใช่ครับ
แล้วใครที่มีข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้โทรศัพท์ไปบอกตำรวจคดีเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังร่วมมือทั้งโลกเลยพวกไซเบอร์ วงการทั้งวงการเลยกำลังจะต้องกวาดล้างแหล่งใหญ่ของพวกโจรเลวที่ใช้เครื่อง skimmer นะไม่มาเลเซียก็รัสเซีย
อื
มาเลเซียเยอะมากชอบรูด
ม
เครื่องไฟฟ้าอย่าแล้วเอาไปขาย
เออเอออีพวกนี้ฉลาด
เออ มันไม่เอาเงิน
แล้วมันไม่เอาเงินไปอ่ะป้า
ไม่ไม่ มันจะกด เออมันจะไปรูดตรงอะไรนะ power buy อย่างเงี้ยแล้วเอาพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไปขาย
ฮะ
เป็นการฟอกเงินไปในตัวไง
ป้ามองแง่ดีพวกนี้รู้จักทำมาหากินนะ
เออ มันก็ฉลาดอยู่ ฉันก็ชมมันนะ
เออแทนที่เอาเงินไปเลยไปใช้จ่ายเลยมันก็ไปไปรูดซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วไปขายต่อในราคาถูก
เออ เพราะนั้นช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ระมัดระวังนะคะ อย่าไปกลัวอย่าไปหลงหน้าตาหล่อของพวกเขา
ซึ่งบางทีทางด้านของตัวแบงก์หรือว่าทางธนาคารเองเขาก็จะช่วยเราไม่ได้มากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราซึ่งเป็นคนใช้บัตร
ใช่ใช่
เอ ที เอ็ม เองก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเช่นเวลาไปกดตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยสังเกตที่ช่องเวลาเสียบบัตรนะฮะดูที่ไฟมันกระพริบหรือไม่กระพริบถ้ามันไม่กระพริบปุ๊บเนี่ยให้เอ๊ะไว้นิดนึง
อืม อืม
ถ้าไฟมันยังกระพริบอยู่แสดงว่าโอเคมันยังไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ หรือไม่ก็เงินเดือนออกกดให้หมดเลย กดมันทีเดียว
ถูกอย่าไปเก็บทิ้งไว้กดที
เออ
จริงเหรอกดทีเดียวแล้วหมดเลยแล้วยังไงอ่ะ
อันนี้ป้าเล่าเรื่องของเค้กไง
อ๋อ นะ เออโอ้ยแต่ดูหัวเราะแซ่บมากนะทักทายคุณผู้ชมนะน้องอาร์มนนทบุรีเนี่ยส่งมาทุกวันเป็นเด็ก
จ้า วันนี้ป้าจอยแต่งตัวได้สูงวัยมาก เออ รู้แล้ว
ก็เป็นป้าแล้วนะคุณ
เออ ใช่ฉันจะเปรี้ยวเลยทุกวัน
เนาะ ใช่อ่ะมาที่เรื่องราวของมหาเศรษฐีจีนนะฮะสุดยอดมากๆเลยสร้างแบบอย่างให้กับลูกของตัวเองรวมถึงประชาชนคนอื่นๆด้วยที่ไม่ที่คิดว่าตัวเองรวยแล้วฉันจะไม่ทำมาหากินอะไรนะฮะเศรษฐีจีนคนนี้เป็นเศรษฐีผ้หญิงด้วยนะฮะชื่อว่านางเหยาเซินหยูเป็นนักอสังหาริมทรัพย์เป็นนักธุรกิจ
ผู้หูญิง อืม นี่นี่หยุดก่อน ให้คุณผู้ชมดู คุณจะคิดไหมว่าเขาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
นางเป็นป้าปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานใส่เสื้อแบบคนกวาดถนนน่ะ
ใช่นะฮะเธอเป็นถึงเจ้าของแฟลตสิบเจ็ดหลัง
ป๊า
และเป็นถึงเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อื่นๆอีกเยอะแยะอัตตปือนางมากมายแต่เธอเลือกที่จะมาทำงานเป็นพนักงานกวาดถนนคอยเก็บขยะตามท้องถนนแล้วก็กวาดถนนในเมืองวู่ฮั่นของจีนให้สะอาดให้เฮี้ยนเตียนเลยไปสัมภาษณ์เธอเค้กไปสัมภาษณ์มาเองเลยเค้กสัมภาษณ์มาเองบอกว่า
ด อื ม น่ารักอ่ะ เออเอออ่ะ
<laughs> เธอบอกว่าเธออยากแสดงให้ลูกของเธอได้เห็นคุณค่าของการทำงานหนัก
อืม
โดยที่เธอทำงานแบบนี้นะฮะเก็บกวาดขยะนี่นะเธอได้เงินเดือนเดือนละประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต่อเดือนหรือประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะฮะเงินเดือนที่เธอได้รับขณะที่ลูกชายของของของคุณป้าของเจ๊เนี่ยนะฮะก็เดินตามรอยคุณป้าโดยทำงานเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่ได้เงินประมาณสองร้อยปอนด์ต่อเดือนหรือประมาณเดือนละ
อืม
หนึ่งหมื่น บาทลูกชายก็ทำงานด้วย
นี่คือเขาเข้าถึงปรัชญาชีวิตเลยนะเค้ก การเป็นคนร่ำรวยไม่ได้แปลว่าจะต้องมีชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อหรูหราตลอดเวลา แต่ยิ่งมีมาก
ถูก
ยิ่งยิ่งแบ่งปันเยอะ
นะ
ยิ่งร่ำรวย ยิ่งต้องทำตัวเล็ก
ป้าเห็นภาพนี้ไหมฮะคอนโดสูงๆนี้
ของเธอ
ของคุณป้าเขานะฮะ
ของเธอค่ะ
เออรวยขนาดไหนแต่ฉันไม่ได้นั่งไขว่ห้างใช้จ่ายเงินอย่างเดียวฉันทำงานเก็บกวาดขยะนะฮะอธิบายคุณผู้ชมทางวิทยุฟังเป็นคอนโดที่สู
เออ อุ้ยสามสิบสี่สิบชั้นน่ะ
งลิฟต์ชั้นฟ้ามากคุณผู้ชมเธอเป็นเจ้าของ
เออ
ซึ่งถ้าไม่ทำมาหากินอะไรเลยก็ได้แต่เธอก็ไปทำงานเก็บกวาดขยะนี่แหละได้เงินเดือน
ถูก เหมือน
หกพันห้าร้อย บาท
จริงๆแล้วอยากจิตอาสาด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าคุณอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นแบบอย่างในสังคมจีนสังคมจีนเศรษฐกิจมันสะพัดมากคนคนมันพลิกชีวิตได้เป็นคนร่ำรวยแล้วฟุ้งเฟ้อเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นตัวอย่างของคุณอยู่เนี่ยก็ทำให้คนจีนกลับมาเอ่อไม่ลืมรากของตัวตนของตัวเอง
อืม ครับ อืม ได้แต่หวังว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ของคุณนี่นะฮะ
ปรบมือย่างวันนี้
ก็เวลาปรบมือแบบข่าวดีอย่างเงี้ยสะดุดีนะต้องเชิดหน้าด้วย <laughs> นอกจากคุณป้าแล้วนะฮะคุณลูกชายก็ขับแท็กซี่
จ้ะ น่ารักน่ารัก
ลูกสาวก็ไปทำงานหนักนะฮะได้เงินเดือนประมาณ
เออ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคือทุกคนในครอบครัวเนี่ยทำงานเหมือนกันหมดทุกคน
เขาจะรู้คุณค่าของเงิน
ใช่
จะรู้คุณค่าของเงินซึ่งต่างจากบ้านเรานะคะ
อืม
ไม่มีแต่ก็ต้องไปถอยกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะไปเช่าก็มีนะคะบ้านเราเนี่ยเออ
ครับ <laughs> บางคนไปเช่ารถยนต์ขับไปรับสามีไอ้ที่มันไปไปรับคุณทุกวันแล้วมันเปลี่ยนกุญแจรถหลายยี่ห้อเนี่ยมันไปเช่ามาบอกเลยนะผู้หญิงอย่าไปหลงกลมันนะฉันรู้ฉันรู้
มีใช่ไหม อืม เออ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  ฉันเห็นฉันเห็น
เพราะฉันเคยโดน <laughs> เอามาที่เรื่องราวดีๆสำหรับน้องๆกันบ้างนะฮะสำหรับค่ายวิทยาศาสตร์ป้า
อืม
สำหรับเยาวชนภาคฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เด็กๆฟังให้ดีนะฮะ
จะปิดเทอมแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องหากิจกรรมทำนะลูก
ท้องฟ้าจำลองเคยไปไหมป้า
เออเคยสินี่ฉันเป็นเด็กค่ายวิทยาศาสตร์
เคยไปนะ เคยไปนอนดูท้องฟ้านอน
รู้เรื่องกับเขาไหมดาวอะไรดาวอะไร
ไม่หลับหลับ <laughs> ค่ายวิทยาศาสตร์ที่ท้องฟ้าจำลองนะฮะเขาจะจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนในช่วงภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีทั้งหมด แปด ค่ายเช่นนะฮะเช่นค่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
นี
ค่าย่นักดาราศาสตร์น้อยค่ายสนุกกับวิทยาศาสตร์ค่ายฝึกกีฬาพื้นฐานภาคฤดูร้อนค่ะ
เออ
Young Designer ดี
อุ้ยดีอ่ะ
ไอวาย Family Rally นะฮะทั้งหมดเนี่ยจะจัดที่ท้องฟ้าจำลองและค่าย Kids Science จะจัดที่ศูนย์สร้างสรรค์เยาวชนกระจ่างบริรักษ์นิติเกษตรโดยกิจกรรมทั้งหมดนะฮะเป็นกิจกรรมที่เยาวชนจะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบบูรณาการผ่านกระบวนการค่ายเยาวชนจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองแล้วจะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับคนอื่น
ดีอ่ะ ค่ะ แล้วจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียนและบางทีอาจจะเป็นการเปิดประสบการณ์ชีวิตในการเลือกเส้นทางเดินในอาชีพของตัวเองด้วยนะ
ครับ
อยากให้ไป
ใช่ครับ
รีบสมัครเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้หน้าจอคือ
ศูนย์สองสามเก้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่สี่นะฮะอืม
ศูนย์สองสามเก้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่สี่ ไปค่ะจะปิดเทอมแล้วเด็กๆไปอยู่ในที่ที่มีประโยชน์แบบเนี้ยก็จะได้สังคมที่ดีตามมา
ใช่ครับก็ลองโทรไปสอบถามดูนะฮะว่ากิจกรรมนี้เป็นอย่างไรจำกัดอายุมากน้อยแค่ไหนนะฮะดาก็เอามาบอกคุณผู้ชมกันอ่ะเมื่อสักครู่นี้ตอนเปิดรายการเบรกที่สองเราเห็นภาพจับไปที่เรื่องของขนมเค้กป่ะแม่ขนมเค้กแบบนี่ไงนี่ไง
ค่ะ ไหนล่ะ ไม่ใช่
นี่
นี่มันไม่น่ากิน
นี่จะบอกให้
เอาแบบน่ากินนี่อันนี้คือน่ากิน
เค้ก แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่น่ากิน
ที่นั่งพูดอยู่เนี่ย
ไม่น่า
จะบอกว่าไม่น่ากินแต่รสชาติแซ่บเวอร์
จ้าคุยจังคุยจัง
เราจะพาคุณผู้ชมไปชมร้านขนมนะฮะที่ชื่อว่าร้านขนม
เอ้า
เป็นขนม handmade สามารถออกแบบเองได้เป็นขนม
เหรอ
low fat นะฮะน้องตักกี้ศรีสุพิตาจะพาคุณผู้ชมไปชมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนติดตามชมกันได้ฮะ
ปีก่อนก็ได้ดอกกุหลาบ ปีก่อนหน้านั้นก็ได้ตุ๊กตาหมี แต่ปีนี้ตักกี้มีไอเดียของขวัญสำหรับวันวาเลนไทน์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือ เบเกอรี่โฮมเมดนั่นเองค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวตักกี้ก็จะมาอยู่กับเจ้าของไอเดียนะคะพี่น้ำหวานนั่นเองค่ะ พี่น้ำหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่คือเจ้าของไอเดียนะคะเบเกอรี่โฮมเมดของเรานั่นเอง พี่น้ำหวานค่ะ อันเนี้ยคือเป็นไอเดียของพี่เลย
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้ว Push Up Cake กับ Cup Cake เนี่ยค่ะเขามีมานานแล้วตั้งแต่เอ่อที่ต่างประเทศอะเขามีมาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเรายังไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะเออหวานก็เลยเอาเข้ามาแล้วก็เอามาบวกกับความชอบในสีสันสดใสอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็การจับคู่โทนสีมันก็ออกมาเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นคนที่ชอบทำขนมอยู่แล้วหรือเปล่าคะทำไมถึงอยู่ดีๆมาทำขนมเค้ก
ใช่ค่ะชอบทำขนมมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะแล้วก็
อ๋อ
โตขึ้นมาก็คือไม่ได้จบมาด้านนี้แต่ว่าเป็นคนชอบทำก็เปิดหนังสือเปิดเว็บไซต์แล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยๆใช่
ลองทำเองเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลแห่งความรัก วันนี้ตักกี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาหาของขวัญพิเศษ เพื่อมอบให้กับคนพิเศษของคุณกับร้านขนม แหม แค่ชื่อก็หวานแล้วใช่ไหมล่ะคะ วาเลนไทน์ Push Up Cake เป็นเค้กที่ทางร้านจะทำขึ้นเฉพาะช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เท่านั้น มีลักษณะเป็นแท่งๆ ชั้นๆ ขนมปังที่แสนนุ่มสลับไปกับครีมเค้กไปมา สีสันสดใสตกแต่งด้วยท็อปปิ้งต่างๆ หรือหากลูกค้าต้องการออกแบบเอง ก็สามารถโทรมาสั่งได้กับพี่น้ำหวาน แต่ต้องล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ เห็นหวานๆแบบนี้ สาวๆไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเค้กของทางร้านขนมเป็นแบบ low fat สาวๆที่กลัวอ้วนสบายใจได้เลย บ่งบอกว่าเราตั้งใจนะ แต่ไม่ได้หลายใจนะ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> อันนี้อันนี้เราก็สามารถที่จะ
ปักได้ค่ะได้
ปักปักได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ปักไว้ตรงไหนดีคะพี่น้ำหวาน
อีที่ไหน นี่
นี่เป็นไง ผลงานของตักกี้ ตั้งใจทำที่สุดแล้ว นอกจาก Valentine Put Up Cake แล้ว ทางร้านยังมี Hidden Heart Cupcake คัพเค้กสื่อรักเหมาะมากๆที่จะเอาไปให้กับคนที่แอบชอบในวันวาเลนไทน์นี้ เพราะคัพเค้กที่ดูธรรมดาธรรมดาชิ้นนี้ เมื่อผ่าออกมาแล้วก็จะพบกับหัวใจที่ซ่อนอยู่ภายใน เอ้ย จะมีใครเอาหัวใจมาให้ตักกี้แบบนี้บ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้เรามีหน้าร้านอยู่สองที่นะคะ คือหมู่บ้านสัมมกรสุขาภิบาลสามซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบค่ะ แล้วก็มีที่พาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะไปเจอเราได้ก็คือเราไปออกบูธตามห้างอยู่เรื่อยๆนะคะ ติดต่อได้ในทาง Facebook ค่ะ แฟนเพจร้านขนมค่ะ
หรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มีค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ สอง เจ็ด เจ็ดถึงแปดค่ะ
นะคะ ก็สามารถกริ้งกลางนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนั่นเอง ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำหวานมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ในวันนี้ค่ะตักกี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวนะนำนี่คัพเค้ก Hidden Heart ฝีมือของตักกี้ไปมอบให้กับคนพิเศษคนที่ตักกี้รักก่อนนะคะ และจะเป็นใครนั้นติดตามดูนะคะ ไปก่อนนะ
อ่านะฮะร้านขนมนะฮะจะเป็นเค้กที่สื่อรักสำหรับคนที่จะไปมอบให้กับคนที่คุณรักในวันวาเลนไทน์
นี่คืออะไร
นี่คือคัพเค้ก
ตายซะเถอะ
อ่ะป้า ป้าป้าป้าค่าเค้กขนาดนี้
นี่ฉันจะหั่นฉันจะหั่น
จะผ่าให้ด
แตนแตนเห็นไหม
ู แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจ
กล้องไหนแล้วเนี่ย กล้องนี้
โอ้โห
เอ๊ะฝีมือดีเว้ย
นี่ก็ประมาณว่าเออคุณคุณฉันเอาคัพเค้กมาให้อย่างนี้เนาะแล้วก็คุณลอง่ผ่ากินสิเขาก็เอามีดผ่าปุ๊บก็กลายเป็นรูปหัวใจ
ใช ฉันรักเธอเธอ
เออแต่ปรากฏว่าผู้ชายที่ได้รับหรือผู้หญิงที่ได้รับมันก็ไปแช่ในตู้เย็นผ่านมาหนึ่งปีมันก็ไม่กิน
<laughs> มันก็ไม่รู้ มันเป็นทุกตัวเลยนะแล้วของเธอเป็นยังไงนะ
ของเค้กก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันดุ้นเหรอมันดัน <laughs> มันดันขึ้นมาได้นี่ค่ะคุณผู้ชมดูดูดูเอากล้องกล้องนี้ก็ได้นะฮะนี่มันดันขึ้นมาได้นะฮะอ่าแต่
ดุน นี่ นี่ อย่างนี้ ก็สวยนะน่ารักดีนะ
อืม ใช่อ่ะก็ติดต่อสอบถามได้ทาง
เออ เอา
Facebook ที่เขาขึ้นสู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะฮะอืมขอดันลงไปก่อน
เอาล่ะเดี๋ยวเรา เราพักกันก่อน
พักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไป เอ่อติดตามเรื่องราวกันว่าเอ่อวันวาเลนไทน์เอ่ยวันพระวันศุกร์เนี้ย
อืม
เวลาจะไปทำบุญ คุณเกิดวันอะไรควรจะเอาอะไรไปทำบุญบ้าง เรามีฝากกันเป็นสินค้าราคาของด้วยฮะ
ค่ะ